เสียดายคนตายไม่ได้อ่านเล่มสอง หรือมหาสติปัฏฐานสูตรฉบับปรับปรุงใหม่สองห้าห้าศูนย์ งานเขียนที่คุณดังตฤณภูมิใจและถือว่าดีที่สุดในงานเขียนของท่านทั้งหมด คู่มือสำหรับนักภาวนายุคใหม่แนวทางปฏิบัติที่ลึกซึ้งละเอียดทุกขั้นตอนด้วยภาษาเข้าใจง่ายแต่ยังคงแน่นไปด้วยสาระธรรมตามพระคัมภีร์เดิมเชิญรับฟังกันได้เลยครับ มหาสติปัฏฐานสูตรตอนที่หนึ่ง โดย ดังตฤณ บทตั้งของวิธีเจริญสติ บทตั้งนี้มีไว้เพื่อให้ทราบว่าจะเอาประโยชน์อะไรจากการเจริญสติตามวิธีของพระพุทธเจ้าตลอดจนเข้าใจชัดๆกันแต่แรกว่าการเจริญสติคือการเอาสติไปรู้อะไรบ้างจะได้ไม่ไขว้เขวออกนอกทางในภายหลัง วิธีเจริญสติของพระพุทธเจ้านั้นเป็นไปเพื่อพบบรมสุขอันมหัศจรรย์ การจะรู้จักรสสุขอันมหัศจรรย์นั้นจิตต้องแปรสภาพเป็นดวงไฟใหญ่ล้างผลาญเชื้อแห่งทุกข์ให้สิ้นซากไม่หลงเหลือส่วนให้กลับกำเริบเกิดเป็นทุกข์ทางใจขึ้นได้อีก จิตที่สว่างเป็นไฟใหญ่ล้างกิเลสนั้นคือภาวะแห่งการบรรลุมรรคผล เราไม่อาจบรรลุมรรคผลด้วยการควบคุมดินฟ้าอากาศหรือร่างกายภายนอกให้เป็นไปในทางใดๆ ทางเดียวที่จะทำได้คือเจริญสติเพื่อพัฒนาจิตให้อยู่ในสภาพที่มีกำลังมีความผ่องใสเป็นอิสระไม่หลงติดกับเหยื่อล่อทั้งหลายกระทั่งแก่กล้าพอจะยกระดับปฏิวัติตนเองหมุนทวนกลับจากวังวนอุปาทานขึ้นสู่สภาพหลุดพ้นที่เด็ดขาด หลุดพ้นจากอะไร หลุดจากสิ่งที่นึกว่าเป็นตัวเราหลุดพ้นจากความเกาะเกี่ยวที่ไร้แก่นสารทั้งปวง สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงให้มีสติรู้นั่นแหละ คือสิ่งที่เรากำลังเกาะเกี่ยวโดยนึกว่าเป็นเราหรือสำคัญมั่นหมายว่าเป็นของเรา สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงให้มีสติรู้มีอยู่สี่ประการ ได้แก่ หนึ่ง กายในกาย หมายถึงให้รู้ส่วนใดส่วนหนึ่งของความเป็นกาย เช่น ขณะนี้หลังงอหรือหลังตรง รู้เพียงเท่านี้ก็ได้ชื่อว่ามีสติเห็นองค์ประกอบหนึ่งของกายแล้ว และเมื่อรู้เช่นนั้นได้ก็ให้ตามรู้ตามดูต่อไป ว่าจะมีสิ่งใดให้เห็นภายในขอบเขตของกายได้อีก เช่น ในกายนั่งหลังตรงหรือหลังงอนี้กำลังต้องการลากลมเข้าหรือระบายลมออกหรือหยุดทั้งลมเข้าและลมออกสงัดนิ่งอยู่ ถ้าเพียรรู้กายในกายได้เสมอๆก็ย่อมเกิดสติเห็นตามจริงว่ากายไม่ใช่เรา ไม่ว่าจะส่วนย่อยหรือส่วนใหญ่โดยรวม เราจะรู้สึกอย่างที่กายปรากฏให้รู้สึกไม่ใช่หลงยึดว่ากายเป็นเราอย่างที่กิเลสมันบงการให้ยึด และในความไม่ยึดกายนั่นเองจิตย่อมคลายมีความผ่องใสไม่เป็นที่ตั้งของความโลภโมโทสันและความเศร้าโศกทั้งหลาย สอง เวทนาในเวทนา หมายถึงให้ทราบความรู้สึกหนึ่งหนึ่งเช่น ขณะนี้กำลังสบายหรืออึดอัด รู้เพียงเท่านี้ก็ได้ชื่อว่ามีสติเห็นหนึ่งในความรู้สึกแล้ว และเมื่อรู้เช่นนั้นได้ก็ให้เฝ้าตามรู้ตามดูต่อไปว่าจะมีสิ่งใดให้เห็นภายในขอบเขตของความรู้สึกสุขทุกข์ได้อีก ไม่จำกัดว่าต้องดูภาวะใดภาวะหนึ่งของเวทนาเพียงอย่างเดียว ถ้าเพียรรู้เวทนาในเวทนาได้เสมอๆก็ย่อมเกิดสติเห็นตามจริงว่า เวทนามีอยู่หลากหลาย และเหล่าเวทนาก็ไม่ใช่เรา ไม่ว่าจะสบายหรืออึดอัดเพียงใด เราจะรู้สึกอย่างที่เวทนาปรากฏให้รู้สึก ไม่ใช่หลงยึดว่าความสบายเป็นของเรา กับทั้งไม่หลงยึดว่าความอึดอัดเป็นเรื่องที่ต้องรีบกำจัดทิ้งไปจากเรา และในความไม่ยึดเวทนานั่นเองจิตย่อมคลายมีความผ่องใส ไม่เป็นที่ตั้งของความโลภโมโทสันและความเศร้าโศกทั้งหลาย สาม จิตในจิต หมายถึงให้รู้ภาวะของจิตในขณะหนึ่งหนึ่ง เช่น ขณะนี้กำลังสงบนิ่งหรือขัดเคืองรำคาญ รู้เพียงเท่านี้ก็ได้ชื่อว่ามีสติเห็นภาวะของจิตขณะหนึ่งแล้ว และเมื่อรู้เช่นนั้นได้ก็ให้เฝ้าตามรู้ตามดูต่อไปว่าจะมีสิ่งใดให้เห็นภายในขอบเขตของความเป็นจิตได้อีก ไม่จำกัดว่าต้องดูภาวะใดภาวะหนึ่งของจิตเพียงอย่างเดียว ถ้าเพียรรู้จิตในจิตได้เสมอเสมอก็ย่อมเกิดสติเห็นตามจริงว่าจิตมีอยู่หลากหลายและบรรดาจิตก็ไม่ใช่เรา ไม่ว่าจะอยู่ในภาวะสงบนิ่งหรืออยู่ในภาวะขัดเคืองรำคาญ เราจะรู้สึกอย่างที่จิตปรากฏสภาพให้รู้สึก ไม่ใช่หลงยึดว่า ความสงบนิ่งควรเป็นสภาพดั้งเดิมของจิตเรากับทั้งไม่หลงยึดว่าความขัดเคืองรำคาญต้องไม่เกิดขึ้นกับจิตของเรา และในความไม่ยึดจิตนั่นเองจิตย่อมคลายมีความผ่องใสไม่เป็นที่ตั้งของความโลภโมโทสันและความเศร้าโศกทั้งหลาย สี่ ธรรมในธรรม หมายถึงให้รู้สภาพธรรมต่างๆในแต่ละขณะ เช่น ขณะนี้ระลอกความคิดผุดขึ้นหรือดับลง รู้เพียงเท่านี้ก็ได้ชื่อว่ามีสติเห็นสภาพธรรมในแต่ละขณะแล้ว และเมื่อรู้เช่นนั้นได้ก็ให้เฝ้าตามรู้ตามดูต่อไปว่าจะมีสิ่งใดให้เห็นภายในขอบเขตของสภาพธรรมต่างๆได้อีก ไม่จำกัดว่าต้องดูภาวะใดภาวะหนึ่งของสภาพธรรมเพียงอย่างเดียว ถ้าเพียรรู้ธรรมในธรรมได้เสมอๆก็ย่อมเกิดสติเห็นตามจริงว่าธรรมมีอยู่หลากหลาย และปวงธรรมก็ไม่ใช่เรา ไม่ว่าสิ่งที่ผุดขึ้นขณะนี้หรือสิ่งที่ลับล่วงไปแล้วเราจะรู้สึกอย่างที่ธรรมปรากฏสภาวะให้รู้สึก ไม่ใช่หลงยึดว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ผุดขึ้นเป็นเรา กับทั้งไม่หลงยึดว่าสิ่งที่ลับล่วงไปแล้วเคยเป็นเรา และในความไม่ยึดธรรมนั่นเองจิตย่อมคลายมีความผ่องใสไม่เป็นที่ตั้งของความโลภโมโทสันและความเศร้าโศกทั้งหลาย จากความรู้สึกว่ากายเวทนาจิตธรรมไม่ใช่เราจะพัฒนาจนกลายเป็นความรู้ชัดว่าไม่มีสิ่งใดเป็นเรา และเมื่อรู้ชัดอย่างต่อเนื่องย่อมคลายจากอาการยึดทั้งปวง เมื่อคลายจากอาการยึดทั้งปวงย่อมลิ้มรสความว่างว่ายอดเยี่ยมกว่ารสทั้งปวงปานใด